สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษนิดหน่อยของช่อง pca221 นะครับกับผมสตรีมเมอร์ดำเนินรายการนะฮะวันนี้ไม่ได้ stream นะครับ เนื่องจากนะฮะ Master Duel มีอัปเดตใหม่นะครับมีแพ็คใหม่มี login bonus ใหม่นะครับเราก็เลยจะมาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คกันนะครับแพ็ค bundle ใหม่นะครับของ Branded เนอะก็เพราะว่าเนื่องจาก ไม่ได้มีโอกาสกูไม่อยากเล่น Master Duel เลยเอาง่ายๆก็เลยไม่ได้ stream นะครับ ก็เลยมาถ่ายแค่เปิดแพ็คพออัปเดตข่าวสารเปิดแพ็คแล้วก็พอแหละนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันก่อนดีกว่านะครับว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะฮะมาจาก หน้า notification official เลยที่คนไม่ค่อยอ่านกันนะครับผม อันแรกนะครับมี data transfer mission ใหม่นะครับก็คือเป็น mission ที่แบบอัปเดตเรื่อง TOS เรื่องอะไรประมาณนี้แหละให้เราลิงก์ Konami ID ของเรากับ Account นะครับซึ่งก็ทำได้ง่ายเลยแค่ล็อกอินเว็บ Konami สมัครแล้วก็เชื่อมกับ Master Duel เท่านั้นเองนะครับลิงก์ Konami ID ให้เรียบร้อยนะฮะคุณก็จะได้100เพชรไปฟรีๆนะครับ1แพ็ค1แพ็คเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเราเป็นประเทศ ถูกกีดกันไม่ต้องกลัวนะครับได้ครับกูลองแล้วนะฮะ ครับผม ต่อมาครับผมเป็น Structure Deck ใหม่นะครับ Crimson Power Force นะฮะซึ่งเป็นของซับของ RDA นะครับ Red Dragon Archfiend นะการ์ดก็ตามนี้นะครับ ก็ดูถามว่าดูแย่หรือไม่แย่กูไม่รู้นะฮะแต่ว่า1 Vision กับ2 Crimson Gaia ก็โอเคครับเพราะว่า deck นี้ก็ไม่มีแพ็คให้เปิดแล้วนะฮะแพ็คมันไม่มานะครับแล้วก็ Rarity มันค่อนข้างแพงนะครับก็ทำ Structure Deck มาให้500เพชรเนาะใช่ไหมก็ตามปกตินะฮะก็ไปเปิดกันได้นะครับถ้าใครอยากเปิดก็แล้วแต่ที่ท่านสะดวกฮะส่วนกูไม่เล่นไม่เปิดครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Ultra Rare การ์ดที่มี Alternate Art นะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นต้องเรียกว่าเป็นเนื้อหาหลักนะครับของใหม่เลยนะครับผมก็คือ Secret Pack New Frontier นะครับที่จะเป็นของ Branded นะฮะ ซึ่งจะมีเอา การ์ด Branded ทั่วไปนะครับแล้วก็มี Alternate Art อยู่ 4 ใบนะครับมี Fallen of Albaz นะที่เห็นตรงนี้นะครับ Aluber นะครับ Search Branded Fusion นะฮะ มี Incredible Ecclesia the Virtuous นะครับอันนี้ไม่ใช่ Dogmatika อันนี้ของ Sword Soul นะครับก็ Tribute Search Sword Soul นะฮะที่ทุกคนน่าจะเคยรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ Cartesia จะกอดคุณนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะไปเอากันได้นะครับไปเลือกเลยว่าคุณอยากได้ไหนนะฮะคุณก็เปิดแพ็คเอานะครับคุณอยากได้ไหนไม่มีการันตีนะฮะเปิดแพ็คเอานะครับให้ feel เหมือนไลฟ์ไอแพ็คไลฟ์ EU Twin นั่นแหละค่าเหมือนกันนะครับ มี noti อย่างอื่น ต่อไปนะครับเป็น selection pack นะครับ selection pack ใหม่เนอะ Gate of the Throne นะครับ ซึ่งมีselection pack ที่ ก็เรียกว่ารวมของสามัญทั่วไปนั่นแหละนะครับ ต้องเรียกว่าของสามัญได้ไหมเรียกว่าของดีประจำซีซั่นที่ผ่านมาแล้วกันเนาะแบบช่วงของดีในยุคก่อนๆนะครับผม มีทั้ง Branded Tearlament Rescue Aid นะครับ มี Horus ให้ด้วยนะครับผม ก็แหมคิดถึงในยุคแบบ นี่มัน deck แบบ deck Tear ที่แบบ Tear <laughs> มัน Tearlament นะมึง <laughs> ครับ ใครอยากเปิดแพ็ค Tear ก็อันนี้ก็คุ้มอยู่ฮะ อาจจะได้ Rescue Aid ไปเป็นของแถมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็น่าสนใจดีครับผม โอเค ข่าวสารต่อมานะฮะ ไม่มีตัดทิ้งอะไรทั้งนั้นนะครับ เราอัดแบบเรียวๆนะครับ ต่อไปเป็นแคมเปญนะครับ Road to World นะครับผม ก็สำหรับMaster Duel World Championship WCS 2025 Qualifier นะครับ ที่จะเริ่มต้นใน4 มิถุนายนนะครับผม เพื่อที่จะประกาศศักดานะครับ กับอีเวนต์นี้นะฮะ ก็เลยทำเพิ่ม Login Bonus เข้ามานะครับผม เราจะได้ Royal Ultra Rare นะครับ Red Supernova Dragon นะครับ แล้วก็เพชรรวมกัน 1,000 เพชรนะฮะ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็วันแรกนะที่ล็อกอินได้เลยนะครับ Royal Red Supernova นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นถ้าใครเล่น อะไรนะ Crimson Dragon นะฮะ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ว่าคุณจะได้ 10 เศษ UR เพราะว่าคุณจะเผาของคุณทิ้งนะฮะ แล้วคุณก็จะเอาอันนี้ไปใช้แทนนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ แค่คุณล็อกอินเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็เพชรรวมกันเนี่ย1,000เพชรนะครับ พร้อมกับไอคอนRed Supernova 1อันครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นของที่เราจะเปิดในวันนี้นะครับ เป็นหัวใจหลักของคลิปนี้อีกเช่นกันนะฮะ Road to World Campaign 2025 Commemorative Bundle นะครับ ซึ่งเป็นBundle Branded นั่นแหละนะฮะ มี Accessory ต่างๆนะครับ แล้วก็มีแพ็ค New Frontier เมื่อกี้นี้นะครับ 20 แพ็คเนาะแล้วการันตี Ultra Rare 2ใบนะครับ ก็ไปลุ้น Alternate Art กันว่าคุณอยากได้ คุณจะได้แม่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะ มี Duel Field ใหม่นะครับ ที่อยู่ใน bundle นี้นะครับ มี Duel Field ใหม่ก็คือมี Field Despia นะครับ Theater of the Branded เนาะก็เวท Field Despia นั่นแหละเผื่อใครรู้จักกันดีนะ อันนี้มองจากมุมบนนะครับ <laughs> ถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเวท Field ที่มันจะใบใหญ่ๆหน่อยนะฮะมันจะโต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 หน่อยนะครับพูดติดติดขัดขัดๆแล้วกูพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ฮะ Protector ใหม่นะครับ Fallen and Virtuous นะฮะก็เป็น อัลบาร์กับเอคิเซียครับ มีกล่องใหม่นะครับ Abyssal Land นะฮะ แล้วก็มี Wallpaper ใหม่นะครับ Fallen and Virtuous นะครับ เหมือนsleeve เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ Wallpaper Aluber นะครับ สุดเท่นะฮะ สุดสุดโคตรเบียวโคตรเท่นะครับ แล้วก็ Wallpaper ที่ทุกคนรอคอยนะครับ แม่ แม่ Virtuous นะครับก็คาทิเซียเนาะครับผมก็อย่าโฟกัสที่เท้านะฮะก็โฟกัสที่หน้ามองที่หน้านะฮะแล้วแต่เลยว่าคุณจะมองตรงไหนนี่ได้เลยนะครับ โคนามิเซนเซอร์สะดือไม่รู้ทำไมนะครับช่างมันเถอะ ไอคอนใหม่นะครับ Fallen and Virtuous เหมือนกันนะครับแล้วก็ไอคอน Aluber นะครับแล้วก็ไอคอน Cartesia นะฮะมองหน้าคุณคือถ้ามึงไม่มีอะไรทำก็คือมองไอคอนไอคอนจะมองมึงนะจะมองมึงกลับนะครับผมเราก็จะมองหน้า Cartesia กัน ครับ โอเคจบข่าวสารการ์ดใหม่ไปแล้วแหมเริ่มไปก็6นาทีแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมก็เปิดแพ็คกันก่อนเดี๋ยวเริ่มจากแพ็คฟรีนะครับที่เรามีอยู่นะฮะ ก็มีตรงนี้กับ Shining Sark นะครับที่กูยังไม่เคยเปิดเลยไม่รู้ได้ยังไงนะฮะ เอาเถอะถ้าได้ Shining Sark มาใบหนึ่งก็โอเคแล้วล่ะสิ่งที่กูต้องการน่าจะมีแค่นี้แหละ ครับก็เดี๋ยวเปิดกันแล้วก็ เปิดNew Frontier Pack หนึ่งแล้วก็ Bundle นะครับ 3,000 เพชรนะฮะ 3,000 เพชรนะครับ นี่ผมเปิดเพื่อเป็นแบบคือถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากเล่น Branded นะฮะแต่กู ไม่ได้เลยกูต้องคือกูเกลียด Branded กูพูดตรงนี้เลยกูเป็นคนที่เกลียด Branded เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะงั้นก็ อาจจะตะกิดตะขวงใจนิดนึงแต่ มันของมันต้องมีของมันต้องมีมันก็ต้องเอาสิวะ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปิด Shining Sarcophagus Shining Sarcophagus of Destiny กันก่อนดีกว่า1แพ็คนะฮะอันนี้เป็นแบบ warm ก่อน warm up warm up นะฮะ เปิดโชว์ super rare มาก่อนเลย1ใบนะครับมีไหมเนี่ยมีอยู่1ใบนะฮะ โอเค super rare Silent Swordsman Zero นะครับกับ Behold Power Hold the Moving Battery นะครับผม ไม่มีอะไรนะฮะ ดูทรงแล้วเราจะเก็บดวงไว้อันใหญ่ทีเดียวนะครับไปลุ้น ultra rare กัน ถ้าเกลือก็เกลือครับช่องนี้ real นะมาเดี๋ยวเรามาลอง New Frontier 1แพ็คกันก่อนดีกว่านะครับของฟรีก่อน1แพ็คนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> เอามาอัปเกรดให้หน่อยเป็น ultra auto ultra อะไรเงี้ย เอ้ยขึ้น ultra เลยไม่ต้อง super ultra เลย ไม่รู้นะครับว่ามีจริงไหมนะฮะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเนาะ Ice Jade Tinola Erosion Ageros แล้วก็ Million Century Ice Vision นะครับผม ครับขอบคุณนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะจบแล้วแพ็ค warm เสร็จแล้วเข้าเนื้อหาหลักครับมา 3,000 เพชรนะ20 แพ็คนะครับการันตี ultra rare 2ใบ2ใบเลยนะครับผม มา ไป 3,000 โห มันจะแวววาวอะไรสักขนาดนั้นละแก ถามว่าสิ่งที่อยากได้ในแพ็คนี้มีอะไรไหม ที่เอาไปใช้งานถ้าถามกูกูก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรหรอก ก็คนมันอยากได้อะทำไมต้องไปอยู่ฝั่งหน้ามาอยู่ข้างหลังสิโอ้ยปวดหัวเลย อ่ะ super rare นะครับเป็น Golden Soso นะฮะ3แพ็คเลยโคตรเยอะ แล้วก็ Infinity Art Fiend นะครับถ้าพลิกเป็น Royal กูจะร้องไห้เลยแล้วกูไปเล่นนี่เหี้ย แพ็คที่2นะครับผม ไปอยู่ฝั่งขวาดิ อยู่ฝั่งซ้ายเพื่อ รูมพรีมานะครับเมโลเดียส โอเค เราก็ไปแบบเรื่อยๆ ช่องที่ ทำอะไรตามใจกูตาม speed ตาม pace ตัวเองนะฮะ super rare เป็นแบร์บรัมนะครับ เอาบาร์แม่งเปิดแพ็คเยอะมากเลยนะคือมันเปิดแบบแต่ละใบมันเปิดหลายแพ็คเพราะแม่งอยู่หลายแพ็คยำๆรวมกัน แล้วก็เดือนหน้านะครับเดือนหน้าเดือน6เป็นต้นไปนะอนิเมะอัลบาสก็จะเข้าแล้วนะครับเห็นบอกว่าจะยาวกว่าสกายไซเกอร์นะ ก็หวังว่าจะยาวขึ้นนะครับ ฟัน ไซส์ยังอยู่3อีกเหรอวะเอาจริงคนใส่ใส่แค่1แหละแต่ว่า แค่อยู่ได้ก็วิเศษแล้วมันไม่ค่อยมีผลอะไรด้วยแหละไซส์ Creation Agerocrasis นะครับ แพ็คที่6ครับ Abyss Dragon Soso ฮะไม่มีอะไร ขอคาร์ดิเซียได้ไหมคือเอ็กคีเซียคาร์ดิเซียไม่เอาตัวผู้กูไม่อยากได้ตัวผู้ เป้าหมายเราชัดเจนคือเราจะมาเอาสาวกลับไอ้เหี้ย เราต้องแบบพยายามเราต้องตั้งใจต้องตั้งใจเปิดแพ็คให้มากกว่านี้ ใครวะเนี่ย Dark World โอเค แพ็คที่9นะฮะ แห้งๆนะครับ ดูแห้งๆนะฮะ นี่อะไรวะ Possession T จาอะไรไม่รู้ เย็บ แล้วก็การันตี Ultra ของเรานะฮะ การันตีมีแค่การันตีจริงๆนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยการันตีครับใบแรก โอเค Incredible Ecclesia ครับ Alternate Art นะฮะ กูอาจจะกลับไปเล่นซอโซได้ไหมว่างๆว่างๆกูจะแบบเปิดซอโซเล่นอะไรอย่างงี้ ห้าเลยเหรอ ห้าเลยเหรอ โอ้บ้าอยู่ฝั่งขวาให้หมดเลยกูให้ครบแบบสี่อย่างน้อยครบแบบอย่างละหนึ่งก็ได้สะสมให้ครบทุกแบบ เป็นสตรีมเมอร์เป็นคนประเภทแบบต้องเก็บให้ครบทุกสี่สีสี่ลายนะฮะแต่กูว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ โอเค Ready Fusion ก็ไม่แย่ครับ in general แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้ ไปอยู่ฝั่งขวาดิ โอ้ไม่ไหวนะไม่คือมึงมาเทกันอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้นะโอกาสมีตั้ง5แพ็คคือมึงจะมาอยู่ fucking not ขอโทษครับ ไปอยู่ฝั่งขวาได้ไหม เอาตะแล5แพ็คช่วยไปอยู่ฝั่งขวาได้ไหม นะไปเรียกเพื่อนไปเรียกพงเพื่อนอะไรมาแบบได้ไหม มันต้องอย่างนี้ โอ้มันต้องแบบนี้สิจะไอ้หนู ข้างนอกไม่มีอะไร Life Twin Home นะ แบบรัมนะครับ เอาตะแลใบที่1อารูเบอร์โอเค แล้วก็อีกใบหนึ่งครับ รินบรัมนะฮะได้อารูเบอร์ alternate art มานะครับผม normal summon แล้วก็ search ไป diffusion ซะนะฮะ แพ็คที่14ครับผมบาโรเจ แล้วก็ไม่มีอะไรโอเค แพ็ค15ฮะ วิจายนาอะไรไม่รู้ แล้วก็อะไรไม่รู้ไทยพิกิจโชดาวโว้โห มาซองเอาตะแลอีก1ซองนะครับ เหลืออยู่3ซองนะซองนี้กับอีก2ซองนะครับเดี๋ยวเรามารุ้นกันโอเคมันอยู่ในแพ็คนะฮะ step 1ผ่านแล้วนะครับ โอเคเอาบาสนะฮะกูได้3ตัวแล้วเหลือแค่สิ่งที่กูต้องการมากที่สุด <laughs> ครับ อารูเบอร์2นะฮะจะให้กูเล่นให้ได้เลยใช่ไหมแบรนเดดเนี่ย มันเดี๋ยวถ้ากูไม่ได้คาติเซียมันคาใจนะเว้ย ถ้าไม่ได้แล้วมันคาใจนะเว้ย ช่วยไปอยู่ในแพ็คได้ไหมแล้วนี่ใครเนี่ย โอเค เนี่ยกูเริ่มคาใจแล้ว มี3แบบแล้วกูเริ่มคาใจแล้ว มันช่วยไปเรียกเพื่อนมาหน่อยได้ไหม สิ่ง art ที่น่าดูที่สุดแล้วเนี่ย art ที่อยู่หน้าซองเนี่ย ดูเป็นคนมุ่งมากเลยนะกูดูมุ่งมากเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับติดอะไรมาไม่รู้นะฮะ รันนาจรินโอเค แพ็คสุดท้ายนะครับ ดูก่อน หรือกูจะเปิดให้หมดเลยดีวะไหนๆก็ไม่รู้จะทำอะไรละ เนี่ยแล้วชอบเอาแพ็คเราชอบแบบชอบเอาของแบบนี้มาก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาไลซิลมาลิสมาขายเดือนหน้าแล้วกูก็ต้องมาซื้ออันนี้พูดลอยๆนะฮะถ้าเดือนหน้ากูรู้สึกได้เลยถ้าเกิดมีของแบบนี้เดือนหน้าจะมี meta มานะครับ เอาตั้งแต่สุดท้ายฮะ โอเค ขอเปิดอีกได้ไหม คือได้ทุกอย่างแล้วคือขอบคุณนะครับผมแล้วเราก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ไป ขออีก10แพ็คได้ไหมวะไม่ได้มันไม่ได้อะมันคาใจอะ มันอยู่หน้ากล่องเลยมันอยู่หน้าซองเลยมันไม่ได้นะมัน กูต้องเอามาให้ได้ โอ้ไม่ขึ้นเลย โอ้ไม่ให้กูแล้ว เราต้องแบบเพื่อ PNG เราต้องเอาสิวะ บิเซียลลูเบอร์นะ เนี่ยแล้วเนี่ยพอตอนแรกก็จะจบละ10 นาทีสบายๆแล้วก็ไปลงคลิปจบใหม่ไปได้ละคาดิเซียไม่ออกกูต้องอยู่ต่อ แล้วคลิปนี้จะจบจนกว่าคาดิเซียจะออกนะฮะ จะพูดไงก็ไม่ได้เฮียเราอย่าสัญญาแบบนั้นเดี๋ยวยาว ช่วยออกมาให้กูได้ไหมเราจะได้จบคลิปนี้สักที เนี่ยแบบมาแบบสบายๆอะไรเงี้ย คือถ้ามันแบบขาดหายๆกูก็ไม่ว่าอะไรหรอกนี่มันออกมา3ตัวแล้วมันต้องมีตัวที่4สิวะ เมเปิลเมเดนโอเค จนหรือเราจะเปิดจนกว่าเพชรจะหมดนั่นแหละเรามีอยู่แค่นั้นน่ะคาดิเซียออกหรือว่าเพชรหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเพชรหมดก็คงต้องไปฟาร์มเอาก็คงไม่มีทางเลือกนะฮะ Numeral 6 ไม่มีอะไรเลย ไม่มี ultra เลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเลยเนี่ย โอเคมาแล้วคาดิเซียสาธุ super rare ครับบิ๊กเบงเคนะฮะ โอเคแล้วก็ โย กูเกลียดมึงว่ะ กูแบบกูเกลียดอีมังกรขาวนั้น in general อ่ะแบบเกลียดมันอ่ะ yes go god นะ โอเคไปอยู่ข้างนอกอีกแล้วมาอยู่ข้างในแพ็คสิวะ ไปจีดนะครับ แล้วก็ Thailand Red Dragon Art Fiend นะครับ ใครวะ ไม่เคยเห็นเลยเมื่อกี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แพ็คที่10นะฮะ เอาตะแล เศษ กูได้เยอะแล้วเศษอะไม่ต้องแล้ว มีเยอะแล้ว แอททรีคืออยากให้เล่นทุก deck เลยตอนนี้ยกเว้นสิ่งที่กูต้องการเนี่ย กูไม่ได้ต้องการแบบกูไม่ได้ต้องการคาเดเซียแบบปกตินะกูต้องการ art เนี่ย กูต้องการอะ เพราะว่าแบบจะเอาไปขิงอะ คือกูอยากได้เอาไปขิงอะ เอาไปขิงแชทนี่แหละไม่ขิงใครหรอกอ้าวพอ ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วเหรอเอาตะแลเรา ไม่แบ่งให้แล้วเหรอ เปิดได้นิดๆหน่อยๆแล้วก็งอนแล้วไม่ให้กูแล้ว เมื่อกี้มี ultra rare ด้วยเหรอทำไมกูไม่ได้เลยวะไอ้แพ็คการันตีเลยนี่ไม่มีเลย หรือได้แล้วจำไม่ได้จำไม่ได้แน่เลย Chamber รู้สึกซูเปอร์ที่เปิดได้นี่คีย์การ์ดสำคัญทั้งนั้นเลย แต่ไม่ใช่สิ่งที่กูต้องการเลย แบบรัมโอเค เนี่ยมันมองหน้าขนาดเนี้ยมันคือมันต้องมาแล้วคือมันมองหน้าเราขนาดนั้นแล้วเราก็ต้องไปหามาป่ะ คือต้องบอกว่ามันยากกว่าสิ่งที่ยากกว่าคิซิคิวลิล่าคือ คิซิคิวลิล่าแม่งแค่2ใบเพราะงั้นมันครบง่ายแบบอย่างละหนึ่งเลยง่ายๆ อันนี้แม่ง4ใบ ก็เลยอาจจะรวมยากสักนิดนึง แบบไอ้เหี้ยครบเซตแล้วมันหายากยาก อย่างน้อยมาเป็นรอยัลเลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรอีก ไปจีใบที่3แล้ว เปลี่ยนไปเล่นไทบิเกตดีกว่า แพ็คที่7นะฮะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีเลย ไม่มีเลยคาทิเซียคาทิเซียฮัลโหล ฮัลโหล หลอกกูไหนซูเปอร์หลอกกู คือหลอกกันทำไม ทำไมต้องหลอกให้ตายใจ ซิล กูไม่ต้องการ มาเอามาดิ ท้อแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มท้อแล้ว ก็วิ Ice Jade Manifestation เอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไร Fractal 3ใบสุดยอดไปเลยไม่มี Ultra เลย โอ้บอยไม่มีเลย ครับ การันตีไหนๆก็การันตีแล้ว แล้วแม่งก็ให้แค่ที่กูการันตี แล้วดวงเมื่อกี้ไปไหนดวง10แพ็คเมื่อกี้มันไปไหนหมดทำไมมันแห้งอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมันไม่เหลืออะไรแล้วไหนคาดิเซียไหนอะ เงียบแล้ว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกูอยากได้ ขอคาดิเซียได้ไหมอยากได้ นี่มันไปเช็ค คือทำแสงออกมาทำไม กูจำได้ว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนมันไม่ได้แบบเมื่อก่อนเรืองแสงสีเหลืองแล้วมันมีจริงแบบ ครับแล้วทำไมตอนนี้มันหายไปไหนคือทำไม คือจะเรืองแสงทำไม ไม่มีอะไรจะพูดเลยเนี่ยเงียบกิ๊บเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ย Yeah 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 ไปอยู่นอกแพ็คทำไม โอเคอย่างน้อยก็เป็นการที่ดีวะ เปิดได้ในมาโซดีใจตายเลยเมื่อกี้ ใบที่5แล้วเฟอริจิตขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็การันตีนะครับ ปวดหัวแล้วตอนนี้หมดแรง <gasps> โอ้ย one more ใบที่2แล้วดีละอย่างน้อยก็ดีแล้วล่ะไอทีเดียวใบที่2ไม่แย่ สุดท้ายละ เอาต้ามิเตอร์ ขอซีลุงนะ กูต้องสวดแล้วเหรอต้องภาวนาแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว รันแอนเจริน งับงับ งับ ครับ ไปเลยไปไวๆเลย ไปไวๆเลยถ้าไม่มีของอะไรให้กูก็ไปไวๆเลย เราจะไม่ skip นะครับเพราะ skip เราได้มาไม่ใช่ moment ที่ดี ว่าพอกดกูกด skip อะมันได้เลยเป็นดวง มันเป็นดวง manifest มึงจะ manifest อะไรนักหนาล่ะ Yep Yep. Yep. Nothing. Nothing. Come on. Come on, Cartesia. Come on. Where are you? กูไม่ต้องการไอซ์เจดแล้ว กูเยอะแล้ว ไม่เอาแล้ว ทำมือแบบไอซ์เจด มาที่เหอะ มาครับ ดิเซลลูเบอร์ Yes sir เหนื่อยว่ะ เร็วๆดิ ออกมาดิ เราจะได้จบกัน เราจะได้เลิกแล้วต่อกันนะเฮีย ใบเดียวก็ได้ ไม่ต้องเยอะ ขอแบบใบเดียวก็ได้เนี่ย จะหมดแล้วเนี่ย นี่แพ็คเพชรจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ทำไมไม่รู้ ไม่ได้ทำอะไรหรอกใบนั้นนะ สุดท้าย ครับ ตามนั้น ไม่มีอัลต้า มีเพชรให้กูเคลมไหม มีสัก300เพชรให้กูเคลมไหม ไม่มีเลย ตามนั้นครับผมก็ผลประกอบการก็เมื่อกี้แหละฮะ ครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปเปิดแพ็คกันได้ ไปเปิดกันได้ ได้อะไรมาก็ไม่ต้องขิงอยู่เงียบๆไว้นะฮะ เดี๋ยวกูขิงเองคนเดียวนะครับ ตามนั้นขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่มาชมกันในวันนี้ครับ เป็นคลิปอัปเดตข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าขี้เกียจเล่น Master Duel on Stream ครับผม จบคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า stream หน้าครับ สวัสดีครับ Peace เฮียคาทิเซียไม่ออกแม่ง